สวัสดีตอนเช้าค่ะ ชาว Thai BTEC Sports ทุกคนวันนี้ครูชมก็ยังอยู่ที่ ทางเหนือของอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ ก็ตามสัญญาว่าจะพามาดูสนามฟุตบอลนะที่ อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะคะ แน่นอนว่าวันนี้เราจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เห็นข้างหลังแดงเดือดขนาดนี้ก็คือสนามแอนฟิลด์นั่นเอง แต่เดี๋ยวนะสนามแอนฟิลด์นี่ทำไม มีเสียงก่อสร้างด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะทางสนามเนี่ยเขากำลังทำการก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ ขยายพื้นที่ในสนามนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราก็จะ เข้าไปชมในส่วนที่เป็นสนามแอนฟิลด์ที่เป็น museum tour แล้วก็ stadium tour ยังไปได้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรก็ติดตามดูในคลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Thai BTEC Sport เหมือนเดิมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก่อนเข้าสนามนะคะ เรามาทำความรู้จักกับทีมลิเวอร์พูลกันสักหน่อยค่ะ ทีมลิเวอร์พูลก่อตั้งนะคะในปี 1892 นะคะ สาเหตุมาจากการที่คณะกรรมการของทีมฟุตบอลเอเวอร์ตันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้สนามแอนฟิลด์เนี่ยเป็นสนามแข่งนะคะทำให้เจ้าของที่นะคะก็คือนักธุรกิจชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าคุณจอห์นฮาวดิงนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะสร้างทีมขึ้นมาใหม่บนพื้นที่สนามแอนฟิลด์เดิม จนกระทั่งเป็นสนามแอนฟิลด์ของทีมลิเวอร์พูลนะคะ อย่างที่เห็นทุกวันนี้ละค่ะ เมื่อพูดถึงความยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลนะคะ คงไม่มีใครปฏิเสธในยุคปี 1959 ถึง 1985 ค่ะ ยุคของผู้จัดการทีมบิลแชงลีย์ที่เขาสามารถพาทีมนะคะลิเวอร์พูลซึ่งตอนนั้นเนี่ยตกชั้นนะคะไปอยู่ดิวิชั่น 2 ให้กลับคืนมาอยู่ในดิวิชั่น 1 หรือที่ปัจจุบันที่รู้จักกันในชื่อของพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็สามารถพาทีมกลับขึ้นมาได้หลังจากที่ตกอยู่ 5 ปีเต็มๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังเป็นคนที่วางรากฐานและระบบต่างๆให้กับสโมสร จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้หลายครั้ง ที่สำคัญก็คือเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพถึง 4 ครั้งเลยทีเดียวในยุคของบิลแชงลีย์ล่ะค่ะ ในประวัติศาสตร์ของทีมลิเวอร์พูลนะคะก็ถือว่ามีช่วงยุคมืดอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เรียกว่าเป็นพวกหัวรุนแรงนะคะหรือฮูลิแกนเนี่ยนะคะ ไปก่อเรื่องก่อราวเอาไว้นะคะ จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตค่ะ เขาก็เลยได้รวบรวมเอารายชื่อนะคะของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจนะคะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานที่สลักชื่อนะคะ ของแฟนบอลลิเวอร์พูลอื่นๆนะคะ ที่เสียชีวิตแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงนั่นเอง เหตุการณ์ที่ว่านะคะมีอยู่ 2 ครั้งด้วยกัน อันแรกเนี่ยนะคะ ชื่อว่า Heysel Stadium ค่ะ เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีในวันที่ 29 พฤษภาคม 1985 นะคะ ในการแข่งขันยูโรเปียนคัพไฟนอลระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสนะคะ แฟนบอลลิเวอร์พูลหัวร้อนฮูลิแกนนะคะ ที่เมาด้วยนะ กลุ่มใหญ่พยายามบุกตะลุยข้ามฝั่งสนามนะคะ ที่กั้นรั้วเข้าไปทำร้ายแฟนบอลอิตาเลียนที่เข้ามาเชียร์ทีมยูเวนตุสค่ะ ทำให้สนามเนี่ยไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะ สนามก็เกิดถล่มลงมาทับแฟนบอลจนได้รับบาดเจ็บค่ะกว่า 600 คนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตทั้งหมด 39 คนค่ะ ส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นแฟนบอลฝ่ายยูเวนตุสค่ะ ก็เลยทำให้ผลการแข่งขันครั้งนี้นะคะ คณะกรรมการยูฟ่าเนี่ยก็เลยให้ยูเวนตุสชนะไป 1-0 นะคะ แล้วก็ทีมฟุตบอลจากอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ถูกแบนจากการแข่งขันยุโรปนะคะไป 5 ปี ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยโดนไป 6 ปีนะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถูกเรียกขานว่าเป็น the darkest hour in the history of the UEFA competitions ค่ะ จากนั้นผ่านมานะคะ 4 ปีค่ะ ในวันที่ 15 เมษายน ปี 1989 นะคะ ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันอีกครั้งค่ะ ที่สนาม Hillsborough บ้านของทีม Sheffield Wednesday นะคะ ในการแข่งขัน FA Cup รอบรองชนะเลิศระหว่างทีม Liverpool นะคะ กับ Nottingham Forest ค่ะในการแข่งขันครั้งนั้นนะคะ ก็มีแฟนบอลจำนวนมากนะคะ เข้ามาชมการแข่งขันค่ะ ซึ่งมีตั๋วบ้างไม่มีตั๋วบ้างนะคะ แล้วก็เข้ามาเบียดกันอยู่บนอัฒจันทร์ค่ะ ทำให้ โครงสร้างของอัฒจันทร์นะคะ รับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ ถล่มลงมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ 97 คนค่ะ แล้วก็ต้องยกเลิกการแข่งขันไปค่ะ หลังจากเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะคะ ทำให้สมาคมฟุตบอลทั่วโลกนะคะ ต้องกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งในเรื่องของการก่อสร้างสนามนะคะ และระเบียบ การจัดผู้ชมนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็นักฟุตบอลเองด้วยนะคะ
เล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังไปพอคร่าวๆแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูสนามกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่า Champions Wall ก็จะเป็นการรวบรวมว่าสถิติในการเป็นแชมป์นะคะ ของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ไล่ไปตั้งแต่ League Title ได้ 19 ครั้ง European Cup UEFA Champions League 6 ครั้ง FA Cup 8 ครั้งนะคะ มาฝั่งนี้บ้างนะ UEFA Cup ได้ 3 ครั้ง League Cup 9 ครั้ง Super Cup UEFA ได้ 4 ครั้ง แล้วก็ FIFA World Cup 1 ครั้ง โอ้โห เลิศ
แม้ว่าทุกวันนี้นะคะ เราจะสามารถจองตั๋วหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆออนไลน์ได้นะคะ แต่แฟนบอลเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับการมาต่อคิวเพื่อที่จะซื้อตั๋วรับตั๋วที่หน้าสนามอยู่นะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีความผูกพันกับทีมฟุตบอลที่เขารัก แล้วเขาก็ยังอยากจะมาที่สนามเป็นประจำค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เห็นได้บ่อยๆในอังกฤษนะคะ
ตอนนี้มายืนอยู่หน้าสนามแอนฟิลด์นะคะ ที่สโมสรลิเวอร์พูลค่ะ ครูชมเคยมาที่นี่เมื่อสักปี 2004 นะ นานมากแล้วครั้งแรกที่มาอังกฤษก็มาสนามฟุตบอลที่แรกก็คือสนามลิเวอร์พูลนี่แหละนะคะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันจะมีแค่อาคารข้างหลังตรงนี้ที่มองเห็นอยู่เนี่ย แล้วก็มี store ข้างหน้า ซึ่งเป็น original นะคะ ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มของการก่อตั้งสโมสร แล้วก็มีการขยายขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยได้ขยายออกไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่ตะกี้ครูชมได้พาเดินผ่านเข้ามาตรงใกล้ๆที่จอดรถนะ ซึ่งทางนั้นเนี่ยใหญ่โตมาก แล้วก็ด้านหลังมีการเพิ่มเติมขนาดของสนามเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสโมสรนี้ แล้วก็เม็ดเงินที่มาลงเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าแฟนบอลก็มีอยู่ทั่วโลกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในสนาม แล้วก็พาไปดูในซูเปอร์สโตร์ด้วยค่ะ
มาดูตรงส่วนของซูเปอร์สโตร์นะคะ ในระหว่างที่รอนะที่จะเข้าไปชมสนามกันในวันนี้นะคะซูเปอร์สโตร์ของเขาสวยงามอลังการมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
Store ที่นี่ใหม่และก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ จากที่ไปมาทั้งหมดตอนนี้ 3 สนาม 4 สนามเนาะก็รู้สึกว่า store ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีความทันสมัยแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งจะสร้างเสร็จมาหมาดๆเลย แล้วก็ เป็น store ที่มี 2 ชั้นนะคะ ข้างบนจะเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนโซนที่เป็นถ่ายรูปกับเก้าอี้นักเตะอะไรเงี้ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูในสนามก็สามารถที่จะถ่ายได้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็บอกได้เลยว่าครบหมดนะคะ ทั้งของผู้หญิงของผู้ชายแล้วก็ในฤดูกาลที่ผ่านมานะเป็นเรโทรก็มีนะคะ ก็มาจับจ่ายซื้อของรอนะในระหว่างที่ รอคิวที่จะเข้าไปชม stadium tour กันนะคะ
ในซูเปอร์สโตร์แห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีสินค้ามากมายเรียงรายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็พยายามที่จะจำลองนะคะ ความเป็นสนามนะคะ เอาไว้ให้สำหรับแฟนบอลนะคะ ที่อาจจะแค่แวะเข้ามาชมในส่วนที่เป็น store ซื้อของเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปดูใน stadium เนี่ย ให้มีบรรยากาศคล้ายๆกับจำลอง stadium เอาไว้ให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ชั้นบนนะคะจะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะซื้อกาแฟซื้อน้ำดื่มหรือว่าขนมนะคะ แซนด์วิชต่างๆเนี่ยมานั่งรับประทานแล้วก็ดูสนามตรงนี้ได้ด้วย ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเก้าอี้นะคะสำหรับถ่ายรูปกับเสื้อของนักเตะนะคะ เราสามารถที่จะมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ได้ฟรีๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เสียตังค์ ในโซนที่เป็นเสื้อผ้าเรโทรนะคะ นอกจากจะมีชุดเรโทรแล้วก็ยังมีผลงานนะคะในอดีตนะรูปถ่ายเอ่ยอะไรเอ่ยสามารถที่จะมาชมได้นะคะ ถือว่าเป็นโซนพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่อยู่ในซูเปอร์สโตร์แห่งนี้ด้วยล่ะค่ะ
ได้เวลาเข้าชมสนามกันแล้วค่ะ เราจะมารับตั๋วที่ Stadium Tours ในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งทัวร์ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ แน่นมากๆเลย มีทุกๆ 15 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นทัวร์ที่ได้รับรางวัลนะคะ จากหลายๆสถาบันด้วยว่าเป็นทัวร์ที่ดีที่สุดอันนึงในอังกฤษนะคะ เรามารับตั๋วที่บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็สังเกตได้ว่าจะมีธงไทยด้วย นั่นแสดงว่าอุปกรณ์ที่เขาจะแจกให้เราในวันนี้นะคะ จะมีคำแปลเป็นภาษาไทยด้วย เราจะได้รับwristband แบบนี้นะคะ แสดงว่าเราเป็นคนที่เข้ามาชมทัวร์นะคะ แล้วก็ได้อุปกรณ์ที่เป็น device นะคะ แสดงภาพแล้วก็มีเสียงแปลเป็นภาษาไทยได้ แล้วก็ได้หูฟังแบบนี้นะคะ เป็นลายลิเวอร์พูลด้วยนะ พิเศษสุดๆเลย เอาละค่ะ เราก็เดินตามเขาขึ้นไปนะ ชั้นบนสุดของสนามนะคะ เพื่อที่จะเข้าชมสนามจากบริเวณแรกนะคะ โซนนี้นะคะ เขาเรียกว่า Boom Room ค่ะ เป็นห้องที่วิวดีที่สุด เพราะว่าอยู่สูงสุดเลยนะคะ บนสนามแอนฟิลด์นะคะ คนที่มารอต้อนรับเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ก็คือผู้จัดการทีมคนปัจจุบันนะคะ เจอร์เกน คล็อปส์นั่นเองค่ะ เราไปฟังเขาเลยดีกว่าค่ะ
Hello everybody. This is Anfield, a historic place, a special place, a sacred place.
เมื่อเดินออกมาจากห้อง Boom Room นะคะ เราก็จะเห็นวิวสนามแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ สนามแอนฟิลด์เนี่ยสามารถจุคนได้อยู่ที่ประมาณ 53,394 คนค่ะ ถือว่าเป็นสนามที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 7 ของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝั่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็อยู่ในฝั่งที่เรียกว่า Anfield Road Stand นะคะ ซึ่งจะสามารถทำให้จุคนเพิ่มได้อีกถึง 61,000 คนเลยทีเดียว คาดว่าสแตนฝั่งนี้นะคะ จะเสร็จในฤดูกาล 2023-2024 นี้นั่นเองค่ะ มองจากมุมสูงนู่นเห็นไหมคะ นั่นคือสนามเอเวอร์ตันนะคะ กูดิสันพาร์คนั่นเองเดินผ่านมานะคะ ครูก็มาสะดุดตาที่กำแพงฝั่งนี้ค่ะ เขียนว่า This is Anfield นะคะ แต่ดูเหมือนเป็นลายพู่กันค่ะ เมื่อมองไปที่ฝาผนังก็จะเห็นว่า อ้อ มีการ์ตูนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่บริษัทนะคะ การ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น คือสำนักพิมพ์โคดันชะนะคะ ได้ร่วมมือกับสโมสรลิเวอร์พูลค่ะ ในยุคที่ทาคุมิ มินามิโนะนะคะ ยังเป็นนักเตะอยู่ เพื่อที่จะสร้างสรรค์นะคะ สารคดีแล้วก็การ์ตูนชุดหนึ่งขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ ที่อยากจะมาเป็นนักเตะระดับโลกนะคะ โดยนำเรื่องราวของทาคุมิเนี่ยตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะคะ ว่าเขาเนี่ยฝึกฝนฟุตบอลยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงได้มาจนถึงจุดที่เป็นนักเตะในระดับพรีเมียร์ลีกได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งตัวทาคุมิเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่เขาได้พบเจอมา ความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้มากันได้ง่ายๆเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาต้อง อดทนมากๆนะคะ ก็คือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมใหม่ๆ ซึ่งแปลกตาแล้วก็ไม่คุ้นเคย แต่ด้วยความอดทนนะคะ มานะพยายามของเขาตลอดช่วงเวลาที่ได้มาฝึกซ้อมฟุตบอลในยุโรปนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ จนกระทั่งสามารถมาเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นตัวแทนประเทศญี่ปุ่นได้ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่า Inspire นะคะ โดยที่นอกจากจะมีประวัติของทาคุมิแล้วนะคะ เขายังมีการเขียนการ์ตูนขึ้นมาด้วยนะคะว่าด้วยเรื่องของ การเป็นนักเตะใน Academy นะคะของ เด็กๆที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยแหละค่ะทำให้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยนะคะ มีความมุ่งมั่นพยายามค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากก็ไปชมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของโคดันชะแล้วก็ลิเวอร์พูลนะคะเอาละค่ะ เดินดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ จะเห็นได้ว่าทุกซอกทุกมุมของสนามแอนฟิลด์เนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจนะคะ ในเกียรติยศนะคะ ที่ได้ผ่านมาทั้งถ้วยรางวัลต่างๆนะคะ แล้วก็นักเตะที่มีชื่อเสียงผู้จัดการที่ทุ่มเทนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตว่าด้วยเรื่องของสแตนนะคะ เขาก็ยังมีการจัดเป็นมุมเล็กๆ เป็นนิทรรศการให้เราได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เข้ามาในโซนนี้จะเป็นโซนจัดเลี้ยงพิเศษสำหรับแขก VIP นะคะ เขามานั่งดูบอลกันตรงนี้ แล้วก็สังเกตที่โต๊ะเห็นอะไรไหมคะ หลุมตรงนั้นเอาไว้สำหรับใส่น้ำแข็ง แล้วก็วางเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มลงไปได้ด้วยนะคะ สามารถดูฟุตบอลได้อย่างสนุกสนาน เขาจะวางโต๊ะคล้ายๆกับอยู่ในผับค่ะ บรรยากาศก็จะเหมือนดูบอลอยู่กับเพื่อนนั่นเอง ภายในก็ตกแต่งสวยงามนะคะ บริเวณนี้เรียกว่า The Boardroom นั่นเองค่ะ
มาถึงโซน Exclusive อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือโซนที่เอาไว้สำหรับนักเตะและนักข่าวนั่นเองค่ะ เรามาที่ห้อง Press Conference Room กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สำหรับแถลงข่าวนะคะ หลังจากการแข่งขันจบลงนะคะ ก็จะมีนักข่าวมานั่งสอบถามผู้จัดการทีม แล้วก็กัปตันทีมบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นมุมที่คนก็จะชอบมาถ่ายรูป
ห้องถัดไปนะคะ เป็นห้องแต่งตัวนักเตะทีมเยือนค่ะ เขาบอกว่าผนังห้องนะคะจะบางมากทำให้ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาเสียงดังอึกทึกตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งซึ่งทำให้นักเตะทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียสมาธิค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ กลยุทธ์เล็กๆน้อยๆในการข่มขวัญศัตรูนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เดินผ่านมานะ ตรงที่เป็นโซนของนักเตะลิเวอร์พูลกันบ้างค่ะ เดินเข้ามาเนี่ยโอ้โห ใหญ่โตโอโถงเต็มไปด้วยข้อความนะคะ สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ว่าเราคือแชมป์อะไรประมาณนี้นะ ทำให้ฮึกเหิมนั่นเอง ก่อนจะไปถึงห้องแต่งตัวเราผ่านห้องที่เป็นห้องรับประทานอาหารของนักเตะกันก่อนค่ะ ดูซิว่ามันหรูหราอลังการขนาดไหนนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยรูปภาพแห่งความทรงจำทั้งหลายนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือไฮไลท์อีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นห้อง dressing room หรือห้องแต่งตัวนักเตะนะคะ แฟนๆก็เข้ามาถ่ายรูปนะคะ กับเก้าอี้นักเตะแล้วก็เสื้อนะคะที่แขวนเอาไว้นะคะ จะสังเกตได้ว่าล็อกเกอร์ของที่นี่จะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋ารองเท้าทุกสิ่งทุกอย่างได้ในที่เดียวค่ะ เอาละค่ะ เราจะเดินลงสนามกันทั้งทีนะคะ ก็จะต้องมีการเอามือมาแตะที่ยันนี่ค่ะ This is Anfield นะ เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน แล้วก็เดินมาตาม Players Tunnel ตรงนี้เลยค่ะ นี่คือทางเดินเข้าสู่สนามของนักเตะนะคะ ก็ให้บรรยากาศยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ Welcome this is Anfield ค่ะ วันนี้นะคะลงมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ยน่าเสียดายมากที่บริเวณ dugout นะคะ หรือว่าเก้าอี้ของผู้จัดการทีมนะคะ เขาปิดไว้ไม่ให้นั่งนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็ยังคงได้เห็นความสวยงามอลังการของแอนฟิลด์สนามในตำนานค่ะ เอาละค่ะ การชมสนามในวันนี้นะคะ ก็จบลงที่บริเวณนี้ แต่ก่อนที่จะจบนะคะ การทัวร์เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมาร้องเพลงปลุกใจกันหน่อยค่ะ You Never Walk Alone ค่ะ ไปร้องด้วยกันเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์สนามแอนฟิลด์ค่ะ ยังเหลืออีกโซนหนึ่งซึ่งเรากำลังพาทุกๆคนมาชมกันในขณะนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเก็บรวบรวมนะคะ สิ่งของในประวัติศาสตร์ของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้แสดงถ้วยรางวัลล่าสุดอันนี้ก็คือ Community Shield เพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็อย่างถ้วยคาราบาวคัพนะคะสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะคะ เขาก็ได้นำมาจัดแสดงเอาไว้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ในโซนนี้พิพิธภัณฑ์อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนะคะ เนื่องจากว่าเขากำลังอยู่ในช่วงนะคะปรับปรุงแล้วก็กำลังจะสร้างโซนพิพิธภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะคะ แต่เรื่องของข้าวของนะคะ แล้วก็ความทรงจำต่างๆเนี่ยก็ยังคงอัดแน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไฮไลท์ของการชมพิพิธภัณฑ์ในวันนี้แน่นอนก็คือห้องที่ชื่อว่า Champions of Europe นะคะ ซึ่งได้จัดแสดงนะคะถ้วยรางวัลนะคะแชมป์ยุโรปนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของทีมลิเวอร์พูลนะคะจำนวนทั้งหมด 6 ใบค่ะเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรียงตามลำดับปีที่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่าในแต่ละปีนะมี ใครบ้างนะคะที่เป็นผู้จัดการและพาทีมได้แชมป์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้เลยค่ะเจอร์เกน คล็อปนะคะ เอาละค่ะจบการชมพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะเขาก็มีการบอกลาเราด้วยภาษาไทยด้วยนะคะขอบคุณที่มาเยือนค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ This is Anfield
จบไปแล้วนะคะสำหรับทัวร์สนามแอนฟิลด์ในวันนี้นะก็1 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆเลยนะคะก็จุใจกันไปนะได้เดินเข้าไปในสนามในโซนที่เป็นที่นั่งใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ไปที่ห้องแต่งตัวเนาะตามสไตล์เวลาไปทัวร์สนามแล้วก็ไปดู ที่นั่งพิเศษต่างๆรวมถึงไปดูถ้วยแชมป์กันด้วยนะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนก็คงจะชอบแล้วก็เต็มอิ่มกันไปเนาะจุกๆกันเลยนะคะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่อง Thai BTEC Sport ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเย้